สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะพามาวิจารณ์ มาจมอะครับ มาจมให้ฟัง จมก็คือบ่นนะครับบ่นให้ฟัง เอ่อสำหรับใครที่เปิดเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังเจิดเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ซอยกันซอยกันครับพี่น้อง เอ่อวันนี้ผมจะมาวิจารณ์นั่นนี่ครับนิวเจ้าไอ้นิวเวสสี่แปดแปดนี่ครับ ว่า หลังจากใช้งานไปแล้วมันมันเป็นยังไง อาจอาจจะมีเสียงรบกวนนะนะครับวันนี้ ก็ไม่ว่ากันนะเนาะอยู่ในบ้านเนาะมันก็ต้องเสียงรบกวนเป็นธรรมดา นี่ครับ ผมจะมาพูดให้ฟัง ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะที่ผมใช้นะว่ามันเป็นยังไง หนึ่งครับข้อดีไอ้ไอ้ตัวนี้คือ น้ำหนักเบาครับ เบา ไว้ปีนไอ้ต้นมงต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้แบบนี้เนาะ ครับ โอเคเลยแหละน้ำหนักมันเบา ปีนเป็นลิงเป็นคนก็ได้เนาะ อืมหนึ่งน้ำหนักเบา สองแรง อันนี้รู้สึกว่าลูกสูบมันแค่จะเท่าไหร่วะ สี่ สี่สิบหรือเปล่า สี่สิบหรือสี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบสองบอก แต่รู้สึกว่าจะเป็นเป็นไอ้ลูกสูบเล็กกว่าไอ้ เล็กกว่า body ห้าสองศูนย์ศูนย์อันนี้มันเป็น body สามแปดศูนย์ศูนย์เนาะลูกสูบมันจะเล็กกว่า ครับ แต่ผมบอกเลยว่าลูกสูบเล็กเนี่ย แรงกว่าลูกสูบใหญ่บางยี่ห้ออีกนะอันนี้มันสามแปดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ไอ้ body สามแปดศูนย์ศูนย์ แต่บางคนเขาบอกว่าโอ้มันก้องแก้งมันไม่แรงหรอก body สามแปดศูนย์ศูนย์ครับบางคนนะ แต่ผมว่ามันไม่เสมอไปหรอกครับลูกสูบเล็ก อาจจะแรงกว่าลูกสูบใหญ่ก็ได้เหมือนไอ้ตัวนี้นี่ ลูกสูบมันเล็กกว่า body ห้าแปดเอ้ยห้าสองศูนย์ศูนย์นั่นเนี่ย แต่ว่ามันแรงกว่า หลายยี่ห้อเลยแหละที่เป็นห้าสองศูนย์ศูนย์ นี่ครับ เนาะสำหรับข้อดีมันคือน้ำหนักเบา แรง แล้วก็อันนี้นะครับ ไอตัวแยกน้ำมันของผมมันเป็นเวอร์ชั่นแรกนะ ไอตัวแยกน้ำมัน มีตัวแยกน้ำมันช่วยมันเป็นสองระบบอะครับแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ ว่าโอ้มันแยกไปเดี๋ยวมันก็แตกใช้ไปนานเดี๋ยวมันก็แตก แต่แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมชอบแบบมีแยกน้ำมัน เพราะว่า มัน มันแยกแยกอย่างเงี้ยมันแล้วมันสตาร์ททีเดียวมันก็ติดแล้วมันง่ายนะครับดีกว่าไปดึงโชคอย่างนี้ โอ้โหสตาร์ทสี่ห้าหกทีสตาร์ทเสร็จต้องมากดแล้วมัน กดโช้คเข้าไปแล้วดึงอีกทีโอ้ มันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า ในเวอร์ชั่นหลังๆนี่มันก็ เป็นไอ้อันนั้นแหละมันตัดระบบนี้ออกไปแล้วแหละแต่ว่าความแรงมันก็เท่าเดิมครับ นี่ครับข้อดีของมัน มันหนักเบาแรงแล้วก็ มีตัวแยกน้ำมัน ผมชอบแบบแยกนะเนาะ ครับ ทนครับอันนี้มัน ใช้งานทั้งวันอ่ะหมดเติมอัดหมดเติมอัดเนี่ยน้ำมันอ่ะหมดเติมหมดเติมน่ะ สตาร์ทติดง่าย ครับ ใช้งานได้ทั้งวันอ่ะร้อนไม่มีดับอ่ะร้อนก็แดดร้อนๆไปสตาร์ทก็ติดเหมือนเดิมมันปัญหามันไม่จุกจิกนะ รุ่นนี้ สาม ราคาก็สามพันสามพันห้าร้อยบาทรวมส่งก็ประมาณสามพัน สามพันเจ็ด แล้วแต่ร้านนะครับเลือกดูให้ดี แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวแหละที่ที่ผม ไม่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยไอ้ ไม่ค่อยอะไรล่ะ จะว่าไม่ค่อยชอบมันก็ ยังไงเออแล้วอีกอันนึงครับข้อดี นี่ครับไอ้กรองอากาศอันนี้กรองอากาศได้ดีมากเลยเนี่ย พวกฝุ่นพวกอะไรมัน ไม่เข้าเลยแหละ มัน พอมันไม่เข้าปุ๊บมันทำให้คาบูมันสะอาดนะครับมันเราไม่ต้องล้างล้างบ่อย หรือไม่ต้องล้างมันสะอาดอ่ะ ครับ แล้วก็ พอมันคาบูมันสะอาดปุ๊บมันมันก็เครื่องมันเดินนิ่งเดินเรียบครับมันไม่วอดวอดแวดแวดนะเนาะ อืม สุดยอดครับแก้วแรง แต่มีข้อเสียเนี่ยเนี่ยข้อเสียคือตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมเนี่ย เออนี่ครับไอ้คอรีดคอลมเนี่ย เวลาเราใช้ไปแล้วเราไม้มันหนีบใช่ไหม พอไม้มันหนีบเราก็งัด งัดอย่างนี้งัดอย่างนี้ แล้วมันทำให้มันขาดครับมีแค่นี้เองที่อันนี้ข้อเสียมัน แค่นี้แหละแต่ผมก็ในราคา สามพันห้าร้อย นี่ผมว่าผมรับได้นะข้อเสียแค่นี้ พอผมมาปรับประยุกต์ใช้ตัวนี้เอา เนี่ยช่วยดึง ช่วยล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันโยกมากมันก็ใช้ดีในระดับหนึ่งป้องกันได้ช่วย ยืดอายุการใช้งานของมัน ครับ ก็ข้อเสียมันก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไอ้ตัวนึงครับนี่นี่ไอ้จุกหัวเทียนเนี่ย เพราะว่าไอ้มันชอบคายใช่ไหม เพราะว่าผมเปลี่ยนเสื้อไปลูกหนึ่งแล้วนะนี่ ห้าร้อยกว่าบาท เปลี่ยนไป เพราะว่า ผมก็ขันเนาะมันหลวมผมก็ขันเข้าพอมันขันไปขันมาขันหลายที่หลายรอบมันก็เกลียวมันก็รูดนะเพราะมันหลวมพอเราก็ขันเข้าอ่ะ ทีนี้ผมเปลี่ยนเสื้อแล้วผมเอ๊ะมาคิดดูทำไงดีให้มันรูด ผมก็เลยขันเข้าไปแล้วก็กาวติดประเก็นหยอดเลย หยอดทับ เพื่อให้มันคลายออกยากอ่ะ ก็ช่วยได้นะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่คลายแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของมัน แต่บอกได้เลยว่า แก้วครับ แก้ว แรง ประมาณนี้ เอาเอาถ้าใครใช้งานไอ้ เล็กๆน้อยๆตัดยูคงยูคาหรือจะตัดไม้ใหญ่เข้าไปใส่บายาวอะไรก็ ก็ได้นะมันก็แรงนะ แต่ก็ระมัดระวังเอาเด้อ แต่ผมไม่แนะนำนะ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ย้ำอีกรอบนะครับ <laughs> โอเคครับผม สบายดีครับ